และวันนี้นะครับเป็นวันดีนะ นัดปล่อยแนวทาง รัฐบาลนะครับหวยใบฟ้าพารวย น่าจะ เห็นตัวเด่นไปแล้วนะครับก็น่าจะเป็นวันที่ สิบ สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ด สิบแปดนะหลังหวยออกนะประมาณวันพุธก็น่าน่าจะเห็นแล้วว่าเป็นตัวไหน แล้วก็ในส่วนของห้องแนวทางก็ ก็น่าจะเห็นหมดนะครับนะวันนี้ก็จะมา แบ่งปันกันนะครับว่าเป็นตัวไหนมามาดูกันนะครับนะทักทายกันพี่น้องอยู่ แถวไหนนะครับภาพชัดเสียงชัดไหม นะครับ พิมพ์ชื่อเล่นนะครับก็พิกัดอยู่ที่ไหนนะครับภาพชัดเสียงนะครับนะภาพชัดเสียงชัดก็ หลังจากไปทำบุญใหญ่มานะครับก็โอ้ไปหลายวันอยู่พี่น้องสามอาทิตย์ <laughs> ตากแดดหน้าดำ นะครับ นะทั้งแดดทั้งฝนนะ ฝนก็ แรกๆสามวันแรกก็ตกทุกวันนะ ก็ได้ไปเทหินหินเขียวเพิ่มอีกสองรถ นะครับก่อน ปูถนนหนทางก็โอเคก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดี นะครับนะ นะว่างวดนี้เนาะ นั่นมันก็จะอยู่ในชุดใบฟ้าที่จะให้นี้และที่สำคัญคือสีอัน แล้วลอตเตอรี่ก็บ่มีขายนะครับพี่น้องมันเป็นชุดตัวเดียวกัน นะครับกับที่อาจารย์ปล่อยเลขเด่นไป เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ขยายความให้เด้อเด้อพี่น้องอย่าไปรอเดี๋ยวก็ว่าลืมลืมเนี่ย นะครับเล่นก่อนมีเวลาก็จัดไป ต่อไปรัฐบาลพี่น้อง ใครเห็นตัวเด่นแล้วนะน่าจะลงในเพจให้อภิมาเดี๋ยวอาจารย์จะขยายความให้อ่ะใครเห็นใครรู้ตัวเด่นของอาจารย์ นะครับ อ๋อแสดงว่าทุกคนเห็นเนาะตัวเด่นทุกคนจำได้เนาะ นะครับตัวนี้ก็เลยเอามาสองตัว นะเพราะงวดเมื่อกี้ไม่ได้ทำใบฟ้าถ้าทำใบฟ้ามันจะได้ตัวเด่นสองตัว และสรุปแล้วนะครับก็คือ ขยายเต็มๆนะครับในชุดใบฟ้าตามนี้พี่น้อง น่าจะอัน ตามนี้ มักชอบทุกตัวนะ ส่วนตัวไหมพี่น้อง ชอบในเลขชุดสามตัว นะเลขท้ายเลขสามตัว มักทุกหาง แต่จานเล่นเท่ากันทุกตัวเต็ม นะครับอันนี้คือ รัฐบาลมักบ่พี่น้อง น่าจะมีอันเด้อ เหลืออีกหลายวัน นะครับน่าจะ หาซื้อไม่ได้ลอตเตอรี่พี่น้องขายดิบขายดี <laughs> มันไปชนกับเลขดังเขานะเลขดังเลขอะไร นะครับมันก็มาตามสูตรนี่แหละนะลอง มักกับลองจัดเด้อพี่น้อง แต่ในความรู้สึกว่าอาจารย์ซื้อไปแล้ว ฝันดีฝันเอาบุญบาน รู้ว่าถูกแล้วล่ะแต่ไม่รู้ตัวไหน